สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ เหรียญหล่อเจ้าสัววัดกลางบางแก้วมานะครับ เป็นรุ่นสองนะ รุ่นแรกองค์เป็นล้าน รุ่นแรกต้ององค์ว่ากันหลักล้านนะ อันนี้รุ่นสองนะครับ นี่ อันนี้ดูง่าย ผิวพรรณแบบนี้ดูง่ายนะครับ น้ำทอง นะครับ ผิวพรรณแบบนี้ด้วย ด้านหลังเนี่ย ดูจากด้านหลังนะ ยันเขาจะเป็น แบบ สี่เหลี่ยม เห็นไหม ยันเขาจะแบบ เป็นเหลี่ยมๆอ่ะ ธรรมชาติอะครับ แล้วโค้ดเขาจะแบบตอกแล้วมีเสี้ยนวิ่งนะครับ เนี่ยโค้ดเขาจะแบบมีตอกลงไปนะครับ แล้วก็จะมีเสี้ยนเนี่ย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  เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูทางนี้ดีกว่า เห็นไหม โค้ดเขาจะมีเสี้ยนวิ่ง เห็นไหมเขาจะมีจุดอยู่ตรงภาษาจีนเห็นไหมครับ เล็กๆจุดหนึ่งนะ อันนี้เป็นโค้ดทองคำ โค้ดที่เอาไว้ตอกเหรียญทองคำเหรียญทองคำจะเป็นโค้ดนี้นะครับ นะ ยันก็จะ เป็นแบบเป็นแท่งเขาเรียกเป็นแท่งนะครับ ต้องคมๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยรอเรือคมๆเห็นไหมครับ เนี่ยยันคมๆ เนี่ย อย่างเงี้ยแท้ดูง่ายนะครับ เก๋ดีนะผมบอกไว้ก่อน แต่ต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะ เหรียญจะเหรียญหล่อตรงนี้จะมีช่อนะครับ จะมีช่ออยู่ตรงนี้นะ จะตัดช่อ ตะไบแต่งนะ ถ้าไม่มีทองนี้ บิดขึ้นมามีช่อเลยนะครับ นะ โอเค ก็สภาพนี้ก็ หลักหมื่นนะครับ ใครมีผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับ สวยๆนะครับ โอเค ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ